เครื่องซักผ้ามือสองสภาพดีราคาถูกครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ขายเลครับ เครื่องนี้พันเดียวครับ เครื่องเล็ก เครื่องนี้ พันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนทางโน้น พันเก้าร้อย นะครับ พันเก้าร้อย สองพันห้าร้อย ตามสภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไล่ ดูทีละตัวนะครับ เครื่องนี้ พันเจ็ดร้อย นะครับ ซัมซุงครับ พันเจ็ดร้อย เครื่องนี้ก็ พันเจ็ดร้อย ครับ ยี่ห้อ โนเนมครับ แต่สวยนะครับด้านใน พันเจ็ด หนึ่งพัน พันห้า พันห้าครับ พันห้าครับ เครื่องนี้ พันเก้าร้อย ครับ ด้านหลังก็ พันเก้าร้อย นะครับ ไม่มีฝาครับ เครื่องนี้ สองพันห้าร้อย ครับ เครื่องนี้ สองพันสองร้อย ครับ เครื่องนี้ สองพันห้าร้อย ครับ ของ แอล จี สิบเอ็ด กิโลครับ ด้านหลังอัตโนมัติครับ โตชิบ้าครับ สิบห้า กิโลครับ ถังใหญ่ๆเลยครับ เครื่องนี้สวยๆครับ เครื่องนี้ราคา เดี๋ยวนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย บาทครับ ถังใหญ่ครับ สวยๆครับ ซักผ้าห่มได้สบายครับ เครื่องนี้ แอล จี ครับ สองพันสองร้อย บาท แปด กิโลครับ เครื่องนี้ พันเก้าร้อย ครับ เก้า ยี่ห้อ ซัมซุงครับ หกจุดห้า กิโลครับ สี่เครื่องนี้ถังใหญ่ครับ ซัมซุง สองพันเก้าร้อย บาทครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับ สิบสาม กิโล สิบสี่ กิโล ไซส์จะไม่แตกต่างกันนะครับ เครื่องนี้ สิบสี่ กิโลครับ สาม กิโลนะครับด้านหลัง สวยนะครับ ภาพพร้อมใช้งานครับ สินค้ามีรับประกันทุกชิ้นนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งไม่ฟรีนะครับ ค่าจัดส่งลูกค้าต้องโอนนะครับ โอนให้แฟลชนะครับ โอนให้ขนส่งโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องโอนให้ผมนะครับ ไม่ได้โอนให้ผม โอนให้ขนส่งโดยตรงนะครับ ไม่โกงครับ ร้านนี้เราขายถูกขายจริงส่งจริงครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ ครับ ถ้าเบอร์นี้ส่งจริงครับ ถ้าเบอร์อื่นไม่รู้นะครับ เบอร์นี้ร้านนี้ส่งจริงครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้นะครับ